การรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งในวันสุดท้ายจังหวัดจันทบุรีคึกคักกว่าที่ผ่านมานะคะมีผู้สมัครเดินทางมาลงสมัครอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะบรรยากาศที่ห้องประชุมชั้น 2 ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเปิดรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของจังหวัดจันทบุรีผู้สื่อข่าวได้ติดตามสถานการณ์การลงสมัครอย่างต่อเนื่องพบว่ามีความคึกคักกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากพรรคเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทยได้ส่งลูกพรรคสมัครจำนวน2รายคือนายอมรเทพสวัสดีลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2และตามมาด้วยผู้สมัครคือพันตำรวจโทสำเร็จใจสุทธิลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1ซึ่งได้ยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบประกอบกับทางด้านการรับสมัครด้านนายสุรสิทธิ์ถือสัตย์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์และอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาลงสมัครอย่างเต็มที่เนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการรับสมัคร
วันนี้ตอน 0900 น.นะครับก็มีมาอีกท่านหนึ่งคือคุณอมรเทพสวัสดี เป็นสมัครเขต 2ในนามของพรรคเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทย มาสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นสรุปแล้ว ในภาพรวมณเวลานี้ตอน 10 โมงนี่นะครับ พรรคเพื่อไทยมีทั้งหมด 3 เขต พรรคชาติพัฒนาเมื่อวานก็มา3เขตเรียบร้อยครับ แล้วสำหรับกรณีวันนี้มีพรรคเครือข่ายชาวนาประเทศไทยมาเขต 2 1 หมายเลข และเดี๋ยวจะตามมาด้วยเขต 1 อีก 1 หมายเลข ภาพข่าวที่เห็นข้างหลังนี่ก็กำลังเข้ามาสมัครในนามของพรรคเครือข่ายชาวนาประเทศไทย อีกของเขต 1นะครับในวันนี้ในภาพรวมก็คึกคัก พอสมควรไม่เงียบเหงาเหมือนเมื่อวานนะครับ การรณรงค์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 20 วันเนี่ยเรามีบัญชีรายชื่อประกาศแล้วก็ไปส่งไปที่เจ้าบ้านด้วยทุกบ้านเลย เพื่อให้มาใช้สิทธิ์ของท่าน ท่านจะมาใช้สิทธิ์ถ้าท่านไม่ประสงค์ที่จะลงคะแนนให้ใครท่านก็ลงในช่องที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนก็ได้ รักใครชอบใครก็ เลือกนั้นไปนะครับแต่ว่าขอภาวนาว่าให้มาใช้สิทธิ์เถอะถ้าท่านไม่ออกมาท่านจะเสียสิทธิ์ แต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งถ้าท่านไม่ว่างหรือไม่ได้มาใช้สิทธิ์ท่านก็ยังมีโอกาสที่จะแจ้งเหตุไม่ใช้สิทธิ์ได้หลังเลือกตั้ง7วันก็สามารถที่จะแจ้งได้สิทธิของท่านก็จะไม่เสียยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านไม่เลือกครั้งนี้ท่านจะไปลงสมัครผู้ใหญ่บ้านไม่ได้หรือไปสมัครอบต.เทศบาลไม่ได้นั่นเองนะครับก็ฝากด้วยว่าให้มาใช้สิทธิ์ของท่านเถอะครับจะลงให้ใครไม่ลงให้ใครหรือจะไม่ประสงค์ลงคะแนนก็เชิญตามสิทธิของท่านนะครับก็เชิญชวนออกมาด้วยนะครับ
ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีได้สรุปรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขตเลือกตั้งที่ 1 มีผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งหมด 3 คน ได้แก่พลอากาศเอกชูชาติชวนชมพรรคเพื่อไทยผู้หมายเลขผู้สมัครเบอร์ 15 นายประเสริฐวินิจธรรมพรรคชาติพัฒนาหมายเลขผู้สมัครเบอร์ 1 และพันตำรวจโทสำเร็จใจสุทธิพรรคเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทยผู้สมัครเบอร์ 27 ในส่วนของเขตเลือกตั้งที่ 2 มีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งจำนวน 4 คน ได้แก่นายณัฐพงษ์ชนะสิทธิ์พรรคเพื่อไทยหมายเลขผู้สมัครเบอร์ 15 นายอนุชาพุ่มโพทองพรรคชาติพัฒนาหมายเลขผู้สมัครเบอร์ 1 นายอมรเทพสวัสดีพรรคเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทยหมายเลขผู้สมัครเบอร์ 17 และนายพิชิตแก้วเกตพรรคประชากรไทยหมายเลขผู้สมัครเบอร์ 36 และเขตเลือกตั้งที่ 3 มีผู้สมัครรับเลือกตั้งจำนวน 2 คน ได้แก่นายชินวัฒน์หาบุญพาสพรรคเพื่อไทยหมายเลขผู้สมัคร 15 และนายศาสตราวุฒิเครือลอยพรรคชาติพัฒนาหมายเลขผู้สมัครเบอร์ 1 ค่ะ